สวัสดีครับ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  เดี๋ยวเขาตามมาครับลูกน้องกำลังตามมาครับผม
เขาลงทางตัว
เกือบหลงครับสวัสดีครับ <laughs> ลูกน้องเกือบหลงครับ ส่ง location ไม้ไปให้ลูกน้องแล้วกำลังเข้ามา น่าจะอีกประมาณ 2-3 นาทีนี่แหละนะครับ ตอนนี้ก็ มาถึงแล้วนะครับ สวัสดี FC เซลล์คิมหันต์ผู้บ่าวจอนเดียทุกท่านนะครับวันนี้มาส่งมอบรถนะครับ 5040D นะครับ40แรงม้านะครับอยู่ใกล้ๆบริษัทคิมหันนี่แหละนะครับ FC ก็ติดตามคิมหันมานานแล้ววันนี้ก็ได้มีโอกาสรับรถ 5040D กับคิมหันนะครับ เดี๋ยวรอ6ล้อกำลังเดินทางมาถึงนะครับเดี๋ยวรอชมตอนรถมาถึงด้วยกันนะครับ ตอนนี้รถก็มาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวให้พี่ก้าวรถลงนะครับ ก้าเอนจิเนียร์เสียซ่อมได้หายไม่ต้องหา <laughs> นะครับ เดี๋ยวรถลงแล้วครับ เดี๋ยวไปดูท้ายให้ช่างกล้าครับ รอตรงเลยพี่ก้า รอตรงเลยรอตรงรอตรง รอตรงเลย มา รอตรงรอตรง โอ้กระจังหน้าสีดำด้วยครับดุดุเลย
เลยอันนี้ของเราไม่เที่ยวค่ะ
น้องพารวยนะครับมีชื่อแล้วนะครับน้องพารวยนะครับคุณแม่กำลัง รับขวัญน้องพารวยนะครับ 5040D นะครับ40แรงม้านะครับ เดี๋ยวไปดูหมายเลขรถเลขเครื่องด้วยกันนะครับนี่ ก็เกือบทุกรอบนะครับที่ส่งมอบรถใกล้ๆวันหวยออกหรือประมาณวันหวยออกเนี่ยเอาเรื่องอยู่นะครับ นะครับ นี่หมายเลขเครื่องไอหมายเลขรถนะครับอันนี้หมายเลขรถนะครับ071นะครับส่วนหมายเลขเครื่องนะครับ8746นะครับ746มาลุ้นกันนะครับว่างวดนี้จะมาหรือเปล่านะครับ ก็ ซื้อไว้ลุ้นครับซื้อไว้ลุ้น ขึ้นนั่งเลยขึ้นนั่งบีบแต่เลยครับผมรถเจ้าของ อ๋อ
ไอ้หายให้ ที่หายให้ บ่ใส่เสื้อจอนเดียเราของ
เสือปุ๋ย <laughs> บอกครับข้างนู้นข้างนู้นถูกต้องครับ
ตัวนี้ป่ะครับ
นี่ครับลูกค้าขึ้นรับรถแล้วนะครับ เมื่อวานลูกค้าอยู่ที่น่านโทรมา รถมือสองคิมหันไปส่งนะครับบอกว่าสตาร์ทไม่ติด โอ้ไปไถมาทั้งวันสตาร์ทไม่ติดเลยทีนี้ ดับเครื่องแล้วสตาร์ทไม่ติด ก็เลยถามว่า เวลาบิดกุญแจมันมีเสียงไดสตาร์ทไหมเขาก็เลยบิดกุญแจให้ฟังในโทรศัพท์มีเสียงไดสตาร์ทคิมหันก็เลยบอกว่า ไอ้ตัวนี้ลืมเอาลง
โอ้โห
แล้วก็พากันขำกันเลยทีนี้แสดงว่าไอ้นี่ลืมเอาลงจริงๆนะครับ
คันดับนี่ที่นี่ป่ะ
ครับผมตัวคันไอ้ดึงดับวาล์วดึงดับเนี่ยครับ ลูกค้าอยู่น่านโทรมาโอ้ยสตาร์ทไม่ได้ รถสตาร์ทไม่ติดนะครับ ลืมเอาวาล์วดึงดับลงนะครับ โอเคนะครับก็ส่งมอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รับขวัญน้องพารวยนะครับ น้องพารวยเข้าบ้านนะครับ นี่ โอ้ เอาลองเดินหน้าถอยหลังลองดูครับผม เอาแบบที่ฟังมาในคลิปอะครับเอาวาล์วดึงดับลงแล้วก็สตาร์ทนะครับเกียร์ไม่ว่างสตาร์ทไม่ติดนะครับ เอาผ่านหน้าขึ้นครับผม ผ่านหน้าขึ้นครับ ผ่านหลัง
ตัวนี้ป่ะครับ
ถูกต้องครับผมตัวด้านนอกนะครับฝืดไหมถ้าฝืดเดี๋ยวจะตั้งให้ใหม่ครับผม เอาขึ้นเลยครับขึ้นให้สุดเลย ครับผม เหยียบคลัตช์ ลองใส่สักเกียร์3ครับผมใส่เกียร์3อันนี้เกียร์ว่างอยู่เนาะนะครับใส่เกียร์3เลยนะครับ ดึงกลับหลังครับผม ใส่เกียร์3แล้วก็เดินหน้าเลยครับ ดึงเข้ามาหาตัวเอง เบาๆครับผม ไม่ต้องเหยียบคันเร่งปล่อยคลัตช์ให้สุดแล้วค่อยเติมคันเร่งนะครับ บ่มีดับครับผมรุ่นนี้ ไม่ต้องเหยียบคันเร่งเลยนะครับ ใช้ได้แล้วครับ กำลังทำความคุ้นเคยกับระบบของรถนะครับ กำลังทำความคุ้นเคยครับ ก็เรียบร้อยครับส่งมอบรถเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับโอเคนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากออกรถไถจอนเดียร์นะครับไม่ว่าจะเป็นรถเล็กรถใหญ่รถใหม่รถเก่านะครับ โทรเข้ามาปรึกษาคิมหันได้เลยนะครับเบอร์โทรข้างล่างคลิปนะครับ 092-535-7371 นะครับคิมหันยินดีรับใช้ยินดีบริการนะครับตามไปดูแลทุกที่นะครับทั่วประเทศเลยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ